กดเลยเดี๋ยวเพิ่งยัง สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
หลังจากติดโควิดกันมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่เราติดโควิดเราทั้งคู่นะคะตอนนี้
ก็คือ ใช่พี่แหม่มติดก่อนแล้วใหม่ก็ติดตามมาติดๆอย่างที่เคยเล่าไปนะคะ อ๋อแล้วก็
มีอาการลองโควิดไหมคะ
มีค่ะก็คือขี้แตก พูดได้ไหม คือแบบท้องมันเสียมันยังท้องเสียอยู่แล้วก็บางทีแบบว่ามีอาการเหมือนหายใจไม่สะดวกเออยังเป็น
อ่า
ยังมี แต่อาการสองอันเนี้ยคือมายอะเป็นตั้งแต่ช่วงที่ไปฉีดวัคซีน คือใครมีไหมฉีดวัคซีนเป็นมีอาการ
คิดแตกเหรอ
ใช่มายเป็น
อาจจะมีก็ได้นะท้องเสียอะไร
เออมายเป็นแล้วก็หายใจไม่สะดวก พอเป็นโควิดอีกทีก็ยังเป็นอยู่ อืมมันเป็นอาการยังต่อเนื่องยังไม่ได้หายดีขนาดนั้น
อืม
แล้วก็จะมาบอกว่าในความโชคร้ายก็มีเรื่องโชคดี เพราะว่าหลังจากติดโควิด งานใหม่เยอะมาก คือแบบเยอะมากๆ คือหลังจากวันที่กักตัวที่โรงพยาบาลเสร็จแล้ว เออกักตัวที่โรงแรมเนาะแล้วก็กลับมาบ้านอ่ะ
อืม
คืองานก็ติดต่อเข้ามาแบบ คือด้วยความเป็นฟรีแลนซ์เนาะ งานก็เลยเข้ามาแบบเรื่อยๆเรื่อย
ที่ว่าอาจจะส่วนหนึ่งมาจากว่าประเทศเราเริ่มเปิดแล้วไม่แบบเหมือนรับเป็นช่างภาพอิสระเนาะ
ๆอ๋อใช่ใช่
เออแล้วแบบเหมือนนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยมีงานค่อนข้างเยอะ
ใช่ แล้วล่าสุดที่พอหายจากโควิดมาไปทำงานให้กับรายการเกาหลีมา
อืม
ก็คือ <laughs> ก็คือเป็นแบบ
ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
sbs นะคะทุกคน
อืม
ก็คือไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ทำงานกับรายการทีวีดังของเกาหลีเหมือนกัน แต่เนี้ยเพราะว่าแบบเป็นคนรู้จักแนะนำกันแล้วแบบ คือเป็นงานที่รวดเร็วมาก คือติดต่อกันมาเร็วสุดๆ แล้วก็เลยตกลง แล้วก็หายโควิดแบบนิดเดียวอ่ะ จริงๆก็คือไม่ควรจะไปทำงาน ควรจะพักผ่อนหน่อย แต่คือพักผ่อนมาเยอะแล้วไง แปดวัน หลังจากนั้นก็คือทำงาน ทำงานติดกันทุกอาทิตย์อ่ะ เออ แทบแทบไม่ว่างอ่ะ
รวยสุด
<laughs> ไม่เงินก็ไม่ได้เยอะไง <laughs> แต่ก็ใครอยากจ้างช่างภาพก็จ้างได้นะคะ
ฟรีแลนซ์มือทองนะคะต้อง
อ่ะ
book นะคะไม่
<laughs>
book ก็คือไม่มีคิว
อ๋อใช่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 ต้องบุ๊กก่อนนะคะทุกคน เพราะตอนนี้คิวอาจจะแน่นนิดนึงนะคะ เดือนตั้งแต่หลังหายโควิดเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ
อืม
เดือนเมษา เดือนนี้พฤษภาใช่ไหม ใช่ปะใช่
ใช่พฤษภาอืม
เออนะ คิวงานแบบเยอะมาเรื่อยๆเลยนะคะ คือก่อนหน้านั้นมันก็มีแต่ว่ายังแบบไม่ได้แน่นเท่าตอนนี้ แต่ตอนนี้คือแน่นจริงๆ แต่ก็แบบดีใจ <laughs> ฟรีแลนซ์ได้งานแล้ว
เย่ เข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์น้องมายค่ะ <laughs> กับการร่วมงานกับคนเกาหลีเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ แบบจริงจังมาก คืออยากจะบอกว่าคือมายกับพี่แหม่มอะเราเปิดช่องหรือเราทำอะไรเราก็ทำแบบภาษาจีนถูกไหม
อืม
แล้วคือก็ไม่เข้าใจว่าทำแต่พี่แหม่มอะยังได้ทำงานเกี่ยวกับจีนจีนถูกปะแต่ของมายคือแบบคนจีนหายไปไหน คือ คือมันก็ยัง
คนจีนยังอยู่บ้านจ้า
คือแต่มันก็ยังมีคนจีนในประเทศไทย thailand ของเราเนอะไหมแต่ว่าคือทำไมมายได้ทำงานกับคนเกาหลีตลอดเรียกว่าเพราะว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยอยากทำงานกับคนเกาหลีเท่าไหร่ แต่ว่าที่ได้ไปทำเนี่ยคือพี่ล่ามเกาหลีนะคะ ก็คือเขาพูดภาษาไทยได้มายก็เลยเออค่อนข้างง่ายนิดนึงคือเขาคือทาง sbs อะทีมงานเขามาเมืองไทยไม่ได้ถูกไหมก็เลยมีพี่ล่ามคนนี้คอยคุยในค่ะเขาทอว่าเออทางเกาหลีต้องการยังไงให้มายถ่ายอะไรบ้างแล้วแบบ
อืม
ดำเนินรายการยังไง ซึ่งตอนแรกเนี่ยอยากเล่านิดนึงว่าครั้งแรกที่พี่เขาติดต่อมาว่าแบบจะให้ไปถ่ายรายการอะพูดคำแรกเลยว่าเออน้องมายว่างไหมแบบหายโควิดหรือยังว่างไหมมายก็เออทำไมเหรอคะพอดีว่ามีรายการเกาหลีอะแบบเหมือนกับล่าท้าพิสูจน์
อืม
<laughs> แล้วคือแบบมายเขาเฮ้ยพี่คะถ้าเป็นหนังผีหรืออะไรอย่าไม่ทำ <laughs> คือ
เออ
กลัวผีนึกออกปะแล้วพี่บอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้องมายคือแบบมันเหมือนกับเป็นการอะไรนะ
สารคดีไหม เป็น documentary นิดนึงไหม
เออเหมือน เออเหมือนข่าวอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนอารมณ์เรื่องจริงผ่านจอทุกคนแบบว่ามีคดีฆาตกรรมหรือคดีคนตายของคนเกาหลีเนี่ยมาตายเมืองไทย
อืม
เรื่องเนี้ยฮอตมากเลยทุกคนคือผู้หญิงเหมือนถูกเพิ่งประกาศจับแล้วเออแล้วก็ข่าวเนี่ยจริงๆมันคือผู้ชายตายไปนานแล้วตั้งแต่สองพัน สองพันสิบสี่อ่ะแต่คือข่าวเพิ่งมาดังอีกทีนึงเหมือนกับว่าผู้หญิงเพิ่งถูกประกาศจับ แล้วก็คือก่อน
ผู้หญิงคนไทยเหรอ
ผู้หญิงคนเกาหลี แต่คือก็ตอนที่มายไปถ่ายรายการที่พัทยาเกาะล้านหรือแบบในกรุงเทพก็ตามอ่ะคือรายการอ่ะเขาก็ยัง
สถานที่จริงไหม
จริงก็คือตายจริง
โอ้ my
ก็คือไม่ผีตามนะคะทุกคนพระกุมแน่นมาก <laughs> ตอนที่มายถ่ายรายการแล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ว่าเขายังจับผู้หญิงไม่ได้แต่คือประกาศจับไปแล้วแล้วทีนี้พอเหมือนกับก่อนที่รายการจะออกไม่กี่วันเว้ยคือจับผู้หญิงได้แล้วคือมายไปถ่ายรายการให้เขาสี่วันนะคะทุกคนแต่คือแบบเหมือนกับข้อมูลบางอย่างมันก็ไม่ต้องพูดแล้วเพราะมันจับผู้หญิงได้แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าใครอยากติดตามข่าวนี้นะคะก็เดี๋ยวหาลิงก์ทิ้งไว้ให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเล่าเองแล้วเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะเพราะว่าคือผู้หญิงคนนี้เขาฆ่ามาหลายคน คือแต่ในจะไม่ได้พูดว่าฆ่าไม่ได้คือเหมือนมันเป็นการฆ่าอำพรางหรอคือไม่รู้ตอนที่ไป
อำพรางคดีอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเขาอำพรางเก่งมากอะเออคือเพราะว่ามายอะไปคุยกับตำรวจคนไทยเลยแบบไปสถานีตำรวจพัทยาทุกคนแบบสอนอพัทยาแล้วก็แบบคุยแล้วก็ดูเอกสารว่าผู้ชายตายยังไงแล้วผู้หญิงอยู่ที่ไหนนะตอนนั้นแล้วมีพยานยังไงบ้างคือไปหาพยานด้วยนะตอนนั้นคือพยานเขาอยู่
แต่คือทีมงานเป็นเกาหลีหมดไม่มีใครพูดภาษาไทยได้เลย
ไม่ไม่แต่คือเนี้ยทำงานกับล่ามแค่สองคนเพราะว่าทีมงานเกาหลีมาเมืองไทยไม่ได้ไอ้นะตอนนั้นนะคือเหมือนเขายังมันต้องมีไทยแพสไทยอะไรสักอย่างแล้วมันก็คือเหมือนกับยังมาไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อืม
เขาก็เลยโอเคให้ล่ามกับช่างภาพอะไปทำงานกันสองคน ก็เลยแบบเป็นการทำงานกลุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่มันก็โอเคแต่ว่า คดีความอันเนี้ยแบบน่าสนใจ แต่ก็คือเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกับไปถ่ายเรื่องจริงผ่านจอจริงๆ คือไปเกาะล้านไปตรงที่เขาตายก็คืออยู่ตรงเกาะชื่อชื่อหน้าหาดอะไรสักอย่างจำไม่ได้เดี๋ยวทุกคนไปดูเอา
อื
<laughs> ไปดูเอาที่แปลไปแล้วข่าวละกันเออจริงๆถ่ายไปสี่วันใช่ไหมถ่ายไปหลายที่หลายอย่างมากแต่คือเขาก็ตัดตอนทอนลดทอนลงมาเหลือคลิปที่มายถ่ายจริงๆแค่ประมาณสามนาทีกว่าก็เดี๋ยวแปะให้ท้ายคลิปนี้นะคะทุกคนไปดูกันได้ค่ะ
ม เออเป็นประสบการณ์ทำงานแบบกับต่างชาติเนาะของมายอืมแต่จริงๆมายก็เหมือนมีแบบทำงานกับต่างชาติบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่อยู่เซี่ยงไฮ้ก็คือถ่ายรูปให้คนจีนคนอินโดคนสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ไม่ค่อยมีคนจีน
อ๋อส่วนใหญ่เป็นอินโดเออ
เพราะอยู่เซี่ยงไฮ้ไงใช่ตอนนี้มายก็ยังเป็นฟรีแลนซ์ให้กับเอ่อบริษัทของอินโดนีเซียนะคะคือตอนนี้เหมือนย้าย location ตอนแรกอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ตอนนี้ก็ย้าย location มาเป็นกรุงเทพก็คือถ้ามีต่างชาติเข้ามาเงี้ยเขามาเที่ยวกรุงเทพเขาก็จะงานก็จะส่งมาให้มายมายก็จะไปถ่ายรูปให้ลูกค้าอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีไปแบบวัดอรุณเอเชียทีคไอคอนสยามแล้วก็มีแบบร้านช็อกโกแลตวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกแต่ส่วนใหญ่อะลูกค้าก็จะชอบถามเราว่ากรุงเทพอะมีที่ไหนน่าไปถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยแต่คือ
อืม อืม
มันก็จะมี condition ว่าแบบเอ้ยลูกค้ามีลูกเล็กลูกค้าเอ่อมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะดูแล้วเขาจะเลือกอีกทีว่าเขาควรจะไปที่ไหนอะไรแบบนี้อืม
แต่คิวจองไปถึงยาวไปถึงไหนล่ะคะ
สิงหา <laughs> เฮ้ยจริงๆมีมีแบบแต่
ฮอตสุด
คือมันก็ยังไม่ได้เยอะขนาดแต่คือมันก็มีแบบ run ไปเรื่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ยังอยากทำงานเยอะอีก
อืม ดีใจด้วยเพราะว่าเหมือนตอนแบบโควิดก็คือเงียบเหงามากแม่
อย่าให้พูดคือนอนอยู่เฉยๆสามเดือนไม่ทำอะไรเลยช่วงโควิดมันมีมันเกิดขึ้นแล้วทุกคนแบบ oh my god
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ
แต่ล่าสุดเหมือนเลือกไปเหมือนกันนะ <laughs> ก็มีเลือกแต่ว่าคือไมค์ก็มีแบบเลือกงานประจำหรือแบบเลือกฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวไว้อันนี้ค่อยมาอัปเดตทีหลังเนาะ <laughs> เพราะว่าเหมือนแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีรีวิวว่าฟรีแลนซ์กับงานประจำอะไรดีกว่ากัน
เออหลังจากนี้เหรอเอออ่ะอันนี้คือขอข้ามตอนเดี๋ยวเจ้านายมาดู <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะก็ไปดูช่องทางอื่นได้ผลงานใหม่ใน Facebook Page นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย